นี่ไงเพื่อนๆ โอ้โหย โอ้โหโหโห วู้ แค่เห็นก็น่าอร่อยแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้ยั่วคนต่างแดนเด้อ คนเมืองไทยหาซื้อกินได้ คนเมืองนอกหาซื้อกินไม่ได้ง่ายๆเด้อเพื่อนๆ ผัดเผ็ดหมูป่านะคะ <laughs> ผัดเผ็ดหมูป่า <laughs> ผัดเผ็ดหมูสามชั้นเพื่อน หมูสามชั้นเนี่ยแฟนยายเอามา ทำไอ้นั่นวันก่อน ทำไส้กรอก ยายก็เลยขโมยไว้ อยากกิน อยากกินแกงฟันสิงโตก็อยาก เห็นไหมจะหมดหน้าแล้วฟันสิงโต เริ่มไม่อร่อยแล้ว พอดีมีมะเขืออยู่นะก็เลย โอ้ นึกว่าน้อยๆนี่ ผัดไปผัดมาก็เยอะนะเนี่ย นึกว่านิดเดียว ใส่ผักใส่มะเขือไปก็เพียบแล้วเนี่ย ว่าขโมยเนื้อไว้นิดเดียวที่ไหนได้ ก็หั่นก่อนเด้อนะคะ เตรียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายจะตำพริกแกงก่อน ใส่พริกแกงแดงแต่ยายจะตำใส่ด้วยข่าตะไคร้พริก กระเทียม เนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันจะผัด ข้างไอ้มีคนมากดกริ่งเรียก เอาต้นมะเขือเทศมาส่ง เขาบอกว่าตอนเย็นๆที่ไหนได้ เลยไปเอามะเขือเทศ กว่าจะได้กินข้าวเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ยายไม่ให้มัน ยายไม่ผัดนานนะไอ้พริกแกงมันฉุน ปรุงรสไป ใส่น้ำมันหอยนิดนึง รสดีนิดนึง เฮ้ย น้ำตาล โอ้ได้ตั้งเยอะ ว่าจะเอาผัดแค่ ราดข้าวจานเดียว ได้ใส่จานเบ้อเร่อเลย ใส่ลงไป นี่ยายซื้อกะทิผงมาดีนะเนี่ย เวลาเราใช้น้อยๆอย่างนี้พอดีเลยเนี่ย เอาน้ำล้างครกมาละลายกะทินะ เนี่ย เวลาเราจะทำเมนูอย่างนี้อย่างนี้นะ พอดีเลยเพื่อนๆ ดีจังเลย กะทิไอ้นั่นอะ กะทิผงเพื่อนๆ อันนี้พูดถึงแล้วแต่คนจะใส่เด้อ ไม่ใส่ก็ได้เด้อกะทิใส่น้ำเปล่าก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะเพื่อนๆ โว้ย อร่อย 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 ชุย ใบมะกรูดกับพริกลงไป สุดยอด วันนิดเดียวได้กินสองรอบนะเนี่ย ไป มากินกันเพื่อนๆ นี่ไงเพื่อนๆ โอ้โหย โอ้โหโหโห วู้ แค่เห็นก็น่าอร่อยแล้วเนาะเพื่อนๆ อันนี้ยั่วคนต่างแดนเด้อ คนเมืองไทยหาซื้อกินได้ คนเมืองนอกหาซื้อกินไม่ได้ง่ายๆเด้อเพื่อนๆ โอ้ย ขอกินข้าวก่อนเด้อ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา โอ้ย <laughs> กินข้าวตอนไหนเนี่ย กินข้าวเที่ยงหรือข้าวเย็นเนี่ย เพื่อนๆเอ้ย เอาไปกินตอนเย็นนะ กินตอนเย็นกับข้าวตอนเย็นอร่อยอร่อยเพื่อนๆ กินข้าวเย็นนี่ แบบว่ามันกินแบบ อันนี้กินถ่ายคลิปมันเร็วๆ เร็วๆ กลัวคลิปยาว แต่กินข้าวตอนเย็นนะเพื่อนๆ 2 ทุ่ม 1 ทุ่ม กินแบบ กินด้วย ดูคอมเมนต์ไปด้วย หรือว่าดูหนังไปด้วยอะไรเงี้ย ฟินมากเลย จานพูนๆอย่างนี้ เติมสองรอบ ตอนเย็นนะ จริงๆ ไม่ได้โกหก ส่วนมาก <laughs> ส่วนมากเติมสองรอบ โอ้ย อร่อยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวปลายๆเดือนนี้ยายไปงานไทย วันนั้นมันเป็นงานวัดที่ยายไปซื้อพวกเนี้ย งานสงกรานต์ แต่ว่า ปลายเดือนนี้มันเป็นงานขายอาหาร ขายอาหารไทย ปีที่แล้วยายไป อร่อย อร่อย <coughs> Schmeckt, ich habe gesagt. สมุนไพร กินหมดเลย วันนี้ <coughs> กินข้าวช้าด้วยแหละ รอเขาเอามะเขือเทศมาให้นั่นแหละเพื่อนๆ เมื่อวานไปเดินเล่นบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาให้ตอนเย็นๆ ว่า ไปเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก็กินไปคุยไปเดี๋ยวไม่เหลือ จานใหญ่นะ หมดไปประมาณครึ่งหนึ่ง ไว้กินตอนเย็น มะเขืออร่อยอร่อยเพื่อนๆ อ่อนดี คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ